ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับเกษตรคืนถิ่นป้อมสุวรรณบ้านสวนอีกคือเก่าครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งบักม่วงที่แพงที่สุดของญี่ปุ่นครับพี่น้อง คือบักม่วงไข่พระอาทิตย์นะครับ ผมบ่ได้ห่อหลายครับ ตอนนี้แมงวันทองมาระบาดหนักครับ รอบนี้ ผมก็เหลือถุงไว้บ่หลายครับ ผมก็เลยมาห่อไว้พอได้กินครับ อันนี้เริ่มสุกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ปิดออกได้แล้วครับ ประมาณนี้ครับ เก็บได้แล้วครับ หน่วยเขาก็สิประมาณนี้ครับ สีสิออกแดงสิครับ ถ้าสุกเบิดก็สิแดงเต็มเลยครับ นี่แหละครับ สีสันเขาค่อนข้างที่สีแดงสวยครับ แล้วก็หอมนะครับ เนื้อหลายนะครับ แพงที่สุดเด้ในญี่ปุ่น อันนี้เป็นบักม่วงมาจากญี่ปุ่นครับ อันนี้เพิ่นว่านะครับ เพราะว่าผมก็สั่งต้นพันธุ์มานำเพิ่นอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าต้นกำเนิดเพิ่นคือสิมาจากญี่ปุ่น เบิ่งไว้นี่ครับพี่น้อง ห่อด้วยถุงคาร์บอน สีก็สิต่างกันไปอีกแบบหนึ่งครับ แต่ว่าสุกเขาสีเหลืองออกแดงๆ อันนี้เขาเก็บได้แล้วครับ ลูกใหญ่ครับ เบิ่งสีสิต่างกันเด้ เพราะว่าอันนี้ผมห่อถุง เขาเอิ้นถุงสปันบอนครับ แต่อันนี้ถุงคาร์บอนครับ นี่ถุงแบบนี้ครับ ข้างในมันก็สิกรองแสงครับ ทึบแสงนะครับ ทีนี้สีสันเขาก็เลยออกเหลืองๆแหน่จักหน่อย สีบ่แดงดีปานนี้ แต่ถ้าสุกก็สีแดงงามแบบนี้ครับ อันนี้ก็เริ่มสิสุกแล้ว สิเป็นแบบนี้คือกันครับ สุกไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าประมาณนี้เขาเก็บได้แล้วครับ ถ้าห่อถุงสปันบอนมันสิสีสวย สวยแดงสวยครับ แต่ว่าถ้าห่อถุงแบบคาร์บอนนี่ ผิวเขาสิบ่โดนแดดนะครับ ก็สิสวยงามอีกแบบอย่างหนึ่งครับ เป็นสายพันธุ์ที่ว่าแพงที่สุดนะครับ ของญี่ปุ่นพุ้นละเพิ่นว่านะครับ เดี๋ยวผมเลาะหาเบิ่งอีกจักลูกก่อนที่ห่อไว้ ทันได้สุกไป อันนี้ยังบ่ทันได้สุกดีครับ ยังบ่ทันได้แดงดี อันนี้ก็ยังบ่แดง ตอนแรกก็ดกเต็มเลยครับ ดกคัก อันนี้ก็ยังบ่ทันได้ปานใดครับ ยังบ่ทันได้ปานใด เบิ่ง ในนี่ ในวงบ่อครับ มีแต่หน่วยมันเน่าครับ เพราะว่าแมงวันทองมาแฮงครับ พี่น้องหามาปลูกไว้เด้อครับ ก็สำหรับผมก็ว่ามันแซ่บอยู่แล้วครับ แต่ว่าก็ยังเป็นน้องๆของบักม่วงไทยบ้านเฮาอยู่ คือน้ำดอกไม้นะครับ น้ำดอกไม้ของเฮานี่คือสุดยอดแล้ว แต่อันนี้มันเป็นพันธุ์แปลก แล้วก็สีสวย เนื้อหอมหวานนะครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งครับ ที่เป็นตาปลูกไว้ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ